ตู้เชื่อมของ ARFA นะครับที่ทางร้านเรานำมารีวิวนำเสนอคุณลูกค้า ตู้เชื่อมตัวนี้จะเป็นระบบไฟ MMA 600 นะครับหรือ 600 แอมป์และตู้เชื่อมตัวนี้จะมีความพิเศษกว่าตู้เชื่อมยี่ห้ออื่นทั่วไปก็คือ จะมีฟังก์ชันการใช้งานได้ถึง 3 ปุ่มปรับ พร้อมค่าบอกสถานะได้ถึง 2 หน้าจอนะครับผม อุปกรณ์การใช้งานก็มีให้พร้อมเลยนะครับ เริ่มจากสายเชื่อมก่อนนะครับ สายเชื่อมที่เราแถมให้นะครับ จะยาวให้คุณลูกค้าถึง 10 เมตรเลยนะครับทำมาตอบโจทย์ทุกการใช้งานนะครับ ไม่ต้องไปเสียเงินซื้อเพิ่มตัดต่อเลยนะครับ ใส่ให้เรียบร้อยเลยนะครับ ไม่ว่าการใช้งานของคุณลูกค้าจะปีนขึ้นที่สูง หรือต้องเดินสายยาวนะครับ ไม่ต้องเสียอารมณ์เลยนะครับ เราทำให้เรียบร้อย ไม่ต้องวิ่งไปซื้อใหม่เลยนะครับ ส่วนคีมจับก็จะเป็นหัวออกเซรามิกอย่างดีนะครับ เราจะให้คีมอย่างดีเลยไม่ได้คีมถูกๆทั่วไป ข้างในจะเป็นทองแดงนะครับผมเห็นนะครับ สายยาว 10 เมตร ส่วนสายดินก็จะยาวให้ 3 เมตรนะครับ ถุงมือมีให้คู่หนึ่งในการเชื่อม แปรงเคาะขี้สแลก คู่มือการใช้งานพร้อมบัตรรับประกันนะครับ หน้ากากเชื่อมด้ามจับมีให้พร้อมเลยนะครับ พร้อมลุยงานไม่ต้องไปเสียเงินซื้อเพิ่มเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ตัวตู้เชื่อมกันต่อเลยนะครับ กับการใช้งานของเขา 3 ปุ่มปรับ 2 หน้าจอ เริ่มจากตรงกลางก่อนที่อ่านว่า current นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวจ่ายกระแสไฟนะครับผม ปรับได้ตามความต้องการของคุณพี่ช่างนะครับ ว่าจะใช้กระแสไฟเท่าไหร่ ตู้ตัวนี้เชื่อมได้ตั้งแต่ 2.6 3.2 และ 4 มิลนะครับ ส่วนตัว Arc Force เป็นตัวเสริมปรับให้ไฟคงที่และสมดุลอยู่ฝั่งซ้ายนะครับ เวลาใช้งานเราใช้อยู่ 2 ปุ่มนี้นะครับ การใช้งานก็คือคุณลูกค้าก็หมุนไปให้ตัวเลขเท่ากันนะครับ นะครับผมก็คือเหมือนระบบจ่ายกระแสไฟได้ 2 ทางนะครับ จะช่วยให้การเชื่อมง่ายดายและ ไฟคงที่และสมดุลนะครับ ส่วนตู้ตัวนี้ถ้าหมุนเต็ม max ก็อยู่ที่ 600 แอมป์นะครับผมเนี่ยฮะ ส่วนปุ่มขวาสุด Hot Start ปุ่มสุดท้ายนะครับ ตัวนี้ผมจะปิดไว้อยู่ เวลาใช้งานคุณลูกค้าไม่ต้องเปิดนะครับ จะเปิดเฉพาะที่ว่าเวลาเราเชื่อมลวด 4 มิลหรือ 3.2 หรือเชื่อมเหล็กหนานะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวเพิ่มกระแสไฟ 10%เวลา spark นะครับ แต่ถ้าเชื่อมเหล็กบางไม่ต้องเปิดนะครับ ผมจะทำให้เหล็กทะลุได้ เหมือนตอนนี้เดี๋ยวเราจะเชื่อม 4 มิลผมจะหมุนไปสุดเลยนะครับ เดี๋ยวเราดูโดยรอบๆตัวตู้เชื่อมของ ARFA นะครับ สีเหลืองนะครับผม จะมีขอบกันกระแทกให้ทั้งหมด 4 มุมนะครับ ด้านหลังนะครับผมเนี่ยฮะจะมีระบบสำรองไฟนะครับ ผมจะลองปิดสวิตช์ดูนะครับ พอผมปิดสวิตช์ประมาณ 5 วินาทีเครื่องถึงหยุดทำงาน ป้องกันไฟช็อตไฟตกไฟกระชาก ถนอมแผงวงจรนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวผมจะเชื่อมลวด 4 มิลนะครับผมทดสอบตู้ ARFA กับสายเชื่อมยาว 15 เมตรเลยนะครับ ใช้สายยาวเลย ดูกระแสไฟเขานะครับ เดี๋ยวถ่ายสายให้ดูนะครับ อันนี้ถึงคนเชื่อมนะครับ ลวดที่เรานำมารีวิวทดสอบก็จะเป็นของยาวาต้านะครับ ขนาด 4 มิล ตัวนี้เป็นลวด 4 มิลจริงๆนะครับ เส้นใหญ่เลย เดี๋ยวตอนจบเราจะเอาเวอร์เนียวัดให้ดูนะครับ ว่าเป็น 4 มิลจริงๆ ไม่ใช่ 3.2 นะครับ นี่นะครับผมซูมกันใกล้ๆกับรอยกับคนเชื่อมนะครับ กระแสไฟแรงและคงที่มากเลยนะครับผม ลากสุดขอบเหล็กเลยครับ เดี๋ยวเราดูลวดก่อนนะครับว่าใช้4มิลจริงๆนะครับไม่ใช่ 3.2 แล้วมาบอก4มิล นี่นะครับผม4มิลนะครับวัดจากปลายก้านลวดเชื่อมนะครับ เดี๋ยวดูรอยเชื่อมเลยครับ นะครับผม กินเนื้อเลยนะครับ ส่วนราคาสินค้าตู้เชื่อม ARFA ช่วงเปิดตัวนะครับทางร้านเราจะคิดไม่แพงราคาอยู่ที่ 1,990 บาทจัดส่งฟรีเก็บปลายทางนะครับถ้าคุณลูกค้าสนใจนะครับอยู่ที่ไหนทั่วไทยเราส่งให้คุณลูกค้าถึงหน้าบ้านแล้วก็ชำระเงินหน้าบ้านนะครับไม่ต้องโอนเงินมาก่อนนะครับก็จบการรีวิวเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ